ในช่วงกีฬาดีถิ่นล้านนาวันนี้ครับ ทางเจนิฟูดทีมได้ขนนักเตะเยาวชนทีมชาติรุ่นอายุ สิบสอง ปี มาโชว์ฝีแข้ง ที่สนามฟุตบอลแดงในเพลสครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานี้ครับ ได้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนทีมชาติไทย ในรุ่นอายุ สิบสอง ปี นำโดยเจนิฟูดไทยแลนด์ทีม พร้อมทั้งสตาฟโค้ชมาโชว์ฝีแข้งร่วมกับทีมเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่ ณ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมในเพลส ถนนวงแหวนแม่เฮีย เปิดประสบการณ์ให้กับนักเตะท้องถิ่น โดยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นโครงการนำร่องเพื่อจะขยายไปในภูมิภาคอื่นๆต่อไปครับ
วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ก็ได้มีโอกาส ลงสนามฟาดแข้งทำการแข่งขันกับทีมจากตัวแทนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งผลการแข่งขันออกมาเนี่ย นะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีที่ว่า นักเตะทีมชาติชุด ยู สิบสาม ของเรานะครับ ก็ได้คว้าแชมป์ชนะเลิศไป นะครับ แต่นอกเหนือไปจากนั้นก็คือเราได้เห็นสภาพสปิริตสภาพนักกีฬา นะครับของทั้งผู้เล่นทีมชาติและผู้เล่นผู้เล่นจากจังหวัดเชียงใหม่ ครับผมเพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้นะครับเราก็ได้ บรรลุวัตถุประสงค์ในขั้นต้นในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ นอกเหนือจากนี้ไปในอนาคตนะครับทางเจนิฟูดเองก็จะมีโอกาสนะครับทำโครงการนี้ไปยังสถานที่ต่างๆ วันนี้ก็ถือว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นโครงการนำร่อง ในอนาคตเราก็จะมีโครงการไปตามพื้นที่จังหวัดต่างๆ และในเชียงใหม่คงได้มีโอกาสจัดการแข่งขันอีกครับผม
ณ โอกาสนี้ยังได้นำอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย มาเตะกระชับมิตร ร่วมกับทีมฟุตบอลสื่อมวลชนจังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานและอบอุ่นครับ